ซึ่งเจ้าของรถคันนี้เป็นเจ้าพ่อล้อซิ่ง เป็นเจ้าพ่อร้านแต่งรถโดยเฉพาะรถกระบะ PPV วัยรุ่นสายคลองต้องรู้จักครับน้ากมลการยางนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้ำมนต์ด้วยว่า ความเป็นมาของน้ำมนต์เนี่ยว่าจะเป็นร้านแต่ง All New หรือแต่งกระบะชั้นนำของประเทศไทย น้ำมนต์ผ่านอะไรมาบ้างน้าเห็นครั้งแรกเป็นไง ชอบไหมฮะ
โอ้โหชอบเลยอ่ะเป็นรถในฝันเลยอ่ะ
ผมเนี่ยรู้จักน้าตั้งแต่ผมเป็นเซลล์ไปขายของน้า
ใช่กับน้องดีมก็รู้จักกันมา10 กว่าปี
โอ้10 กว่าปีแล้วครับ
สมัยเป็นเซลล์สแตมฟอร์ด
ใช่
อุดหนุนล้อผมสักชุดไหมครับ
<laughs> กว่าจะมาถึงตรงนี้แล้วนะเนาะ
โอ้โห
เราอย่างน้าก็เริ่มมาตั้งแต่แบบร้านเล็กๆ
ใช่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 
ผมเชื่อได้ว่าหนึ่งอย่างที่ทำให้น้าและผมมาถึงทุกวันนี้คือความซื่อสัตย์ในอาชีพครับน้า
ถูกต้องครับถูกต้องครับอันนี้
เราซื่อสัตย์
ครับผม
แล้วก็จริงใจกับลูกค้า
ครับผมอันนี้
ดีบอกดี
อ่ะ
ไม่ดีบอกไม่ดี
ใช่ครับ
ผมว่าโหน้ำมนต์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆแล้วก็จริงๆแล้วน้ำมนต์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผมน้าเป็นคนที่มีวินัยแล้วก็น้าเป็นคนที่โหด้วยวัยของน้า
ครับ
น้ายังมี passion มีพลังในการทำงานยังมีความกระหายที่จะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะไปเรื่อยอ่ะ
สวัสดีครับวัยรุ่น Racespec ครับเพื่อนอยู่กับพี่ดิม Racespec กับ Racespec Wheel เพื่อนแท้รถนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ใช้ CLS ตัว C257 อยู่คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นแนวทางการแต่งดีๆให้กับเพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถรุ่นที่ได้รับความนิยมมากสำหรับคนที่ต้องการรถซีดานในรูปทรงสไตล์คูเป้ที่ครอบคลุมการใช้งานแบบครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นความหล่อเหลาลงตัวหรูหราหรือแอบสปอร์ตสำหรับ body ของ CLS C257 เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่รับความนิยมมากๆสำหรับคนที่มีงบประมาณและมองหารถสักรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์ครอบคลุมตามที่พี่ดีมบอกไปซึ่งในแบบข้างหลังพี่ดีมเนี่ยเป็น CLS C257 รุ่น Facelift ตัวนี้เป็น CLS 220D เครื่องยนต์ดีเซลครับ190 แรงม้าในสนธิราคาประมาณ 4 ล้านกว่าบาทที่ตอบโจทย์ครอบคลุมและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยเพราะฉะนั้นคือรถรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ใช้เวลาในการจองค่อนข้างนานเพราะว่ารถในคลาสนี้นะครับจะไม่ได้มีจำนวนเยอะมากแล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรถ้าคุณต้องการจับจองรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆในคลาสนี้นะครับและเจ้า CLS Generation ปัจจุบันหรือ C257 เนี่ยก็น่าจะเป็น Generation สุดท้ายสำหรับ CLS แล้วครับรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นที่หน้าตาดีมากๆแล้วพี่ดิมก็ชอบมากๆครับเพราะถ้าไม่ชอบก็คงไม่ไปจัด CLS 53 มาไว้ในครอบครองครับพี่ดิมรู้สึกว่ามันแต่งนิดแต่งหน่อยมันก็หล่อเหลาลงตัวแล้ว
ค่าคร่าวๆเนี่ย200,000ปลายๆท่ออีกแสนปลายๆ ล้ออีกยางอีก200,000ชุด body part อีกแสนกว่าบาท ชุดกรองอามาติอยู่ประมาณ60,000ปลายๆครับไหนจะยังไม่รวมกับพวกฟิล์มกันรอยฟิล์มกรองแสงแสนกว่าบาท
อ่ะทะลุล้านยังพี่ดีมรู้สึกว่ามันแต่งนิดแต่งหน่อยมันก็หล่อเหลาลงตัวแล้วนะครับโดยคันนี้เนี่ยนะฮะจะมาทำอะไรบ้างเราก็เตรียมรับชมกันในคลิปเลยนะครับซึ่งเจ้าของรถคันนี้เป็นเจ้าพ่อล้อซิ่งเป็นเจ้าพ่อร้านแต่งรถโดยเฉพาะรถกระบะ PPV วัยรุ่นสายคลองต้องรู้จักครับน้ากมลการยางนั่นเองครับ แน่นอนเมื่อเอ่ยชื่อนี้เพื่อนๆที่เป็นสายกระบะสายซิ่งโดยเฉพาะวัยรุ่น All New เนี่ยต้องรู้จักน้ำมนต์เป็นอย่างดีครับซึ่งนอกเหนือจากจะไปดูแนวทางการตกแต่งของรถน้ำมนต์เดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้ำมนต์ด้วยว่าความเป็นมาของน้ำมนต์เนี่ยว่าจะเป็นร้านแต่ง All New หรือแต่งกระบะชั้นนำของประเทศไทยน้ำมนต์ผ่านอะไรมาบ้างฟังไปถึงนี้น่าติดตามได้ไหมฮะนอกจากจะได้รับชมแนวทางการตกแต่งรถคันนี้ด้วยจะได้ฟังประวัติคร่าวๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวที่จะต้องการหาความฝันตามหาความฝันหาแรงบันดาลใจให้เปิดคลิปยังวะ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ดิมด้วยนะครับไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูของแต่งของน้ำมนต์กันก่อนว่าวันนี้เนี่ยพี่ดิมจัดอะไรให้น้ำมนต์บ้างน้ำมนต์บอกว่าเดมมึงจัดให้น้าเลยเอาที่คิดว่าดีเอาที่คิดว่าน้าใช้งานแล้วลงตัวไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพี่ดิมจัดให้น้ำมนต์แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้จัดอะไรกันบ้างครับ โอเคเพื่อนเรามาดูของแต่งกันก่อนสำหรับล้อแม็กซ์น้ำมนต์เนี่ยก็ใช้เวลาเลือกอยู่พอสมควรสุดท้ายก็มาจบที่ล้อ Raceforged ล้อ Forged สั่งตัดครับซึ่งสเปคออฟเซ็ตเนี่ยนะฮะพี่ดิมจัดให้น้ำมนต์แบบเป๊ะๆสวยๆไม่ยื่นแล้วก็ไม่หุบครับสำหรับล้อลายนี้ชื่อรุ่นว่า BF01 เป็นล้อลักษณะก้านเขากวางจากค่าย Raceforged ที่ได้รับความนิยมมากๆสำหรับล้อ Forged ค่ายนี้เพราะว่าแต่ละดีไซน์ของเขาเนี่ยเฉียบคมเฉียบขาดสวยงามลงตัวมากๆครับท่านใดที่มองหาล้อ Forged คุณภาพสูงครับราคาจับต้องได้ต้องบอกเลยว่าคุณภาพความสวยความลงตัวเกินราคาครับที่จะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้หรือท่านใดอยากจะดูแนวทางการแต่งสำหรับล้อแม็กค่ายนี้เพิ่มเติมแบรนด์นี้นะฮะก็น่าจะติดตั้งลงไปในรถยนต์เนี่ยโอ้โหในรอบปี 2 ปีที่ผ่านมาก็เยอะมากครับแต่ละคันเนี่ยหล่อๆสวยๆทั้งนั้นครับสนใจลายไหนก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้หรืออยากจะมาดูตัวจริงก็แวะเข้ามาที่ร้าน Racespec ได้ครับทั้ง2สาขาถ้าเพื่อนๆอยากจะสั่งตัดสั่งผลิตให้ตรงกับสเปคของรถตัวเองโดยที่ไม่ต้องลองแผ่นลอง spacer ก็สามารถสั่งผลิตได้ใช้เวลาประมาณสัก2เดือนด้วยกันล้อตัวนี้นะครับลาย BF01 ตัวนี้สีที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นชุดแรกในไทยที่สั่งมาเป็นสีพิเศษนั่นก็คือสี Brush Black จะมีความคล้ายกับ Brush Titanium ซึ่งทาง Raceforged เนี่ยเคยผลิตสีนี้เนี่ยมาพอสมควร แต่สำหรับดีไซน์ BF01 ชุดนี้ไม่เคยทำสีที่เป็นลักษณะ brushing ออกมา แล้วก็ Brush Black จะมีความแตกต่างกับ Brush Titanium ตรงที่มีความเข้มที่มากกว่าครับ BF01 ที่เคยนำเข้ามาก็จะมีสีดำด้าน Diamond Silver ก็จะเป็นลักษณะแบบโทนสว่างหน่อยหรือ Diamond Black เพื่อนๆท่านใดที่ชอบดีไซน์ลายนี้ก็เอาเป็นตัวอย่างได้เลย ล้อลายนี้จะมีการเจาะทะลุก้าน แล้วบวกกับลายสไตล์ brushing แบบนี้เนี่ยฮะโชว์เทคโนโลยีการผลิตชั้นสูงได้แบบเห็นก็รู้ว่าแพงสำหรับสเปคหน้า 9 หลัง 10 ครับ Offset เนี่ยเป๊ะสำหรับ CLS ตัว 220D เลยสำหรับยางจัดให้น้ำมนต์ก็จะเป็นยาง Michelin Pilot Sport 4S 2 4 5 3 5 20 ที่ล้อหน้า 275 30 R 20 ที่ล้อหลัง ซึ่งยางตัวนี้เป็นยางสมรรถนะสูงในรถสปอร์ตในรถ High Performance จริง ๆ แล้วยางตัวนี้เนี่ยติดมากับรุ่น CLS 53 ใน body เดียวกันนะครับ แต่สำหรับ CLS ตัว 20D จะติดมาเป็น Goodyear ซึ่งน้ำมนต์บอกว่าอยากให้มันนุ่มหนึบ แล้วก็จิกถนนขึ้นอีกนิดหนึ่ง ก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนยางไปด้วยเลยอ่ะมาในส่วนต่อไปครับ ชุดโช้คสลับแบบเกลียวครับ เพื่อจัดทรงให้ดูสวยขึ้นในรถยุโรปเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก KW V3 ซึ่งสำหรับ KW Variant 3 โช้ค strut coilover จากประเทศเยอรมนีครับ ที่สามารถปรับสูงต่ำได้ ปรับนุ่มแข็งได้ทั้ง Compress หรือ Bump แล้วก็ Rebound ตอบโจทย์การใช้งานครอบคลุมที่สุด เหมาะกับถนนเมืองไทยมากที่สุด รุ่นหนึ่งถ้าคุณใช้รถยุโรปอยู่ การันตีด้วยการตอบรับของคนใช้รถยุโรปเนี่ยโอ้โหในรอบปี 2 ปีที่ผ่านมาน่าจะเป็นโช้คยุโรปที่ได้รับการยอมรับที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับ ด้วยสนธิราคานะครับ ตัวนี้ก็แสนต้นๆนะครับ อยู่ที่รุ่นรถไทยที่ใช้รถรุ่นไหนอยู่ อยากจะสอบถามว่าโช้ค KW Variant 3สำหรับรถรุ่นตัวเองเนี่ยมีไหม แล้วก็สนธิราคาเท่าไหร่ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโช้ค KW Variant 3 ต้องติดตั้งโดยตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ KW Thailand หรือ KW Thailand เท่านั้นครับ ถึงจะรับประกัน 2 ปี ยังไม่จบเท่านี้เพื่อนๆเป็น step แรกที่น้ำมนต์บอกว่าโอเค เอาประมาณนี้ก่อนละกันอย่างอื่นค่อยว่ากันก็นี่เลยครับ ระบบเบรก AMG ครับ ซึ่งเป็นเบรกอัปเกรดสำหรับคนที่ใช้ Mercedes-Benz หรือ Mercedes AMG อยู่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ในหลาย ๆ รุ่นของตระกูล Mercedes-Benz หรือ Mercedes AMG เบรกติดรถมาเนี่ยส่วนมากเขาก็จะให้มาเป็น 4 pot แล้วก็จานขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ถ้าคุณต้องการ performance เบรกที่ดีขึ้น ระยะเบรกที่สั้นลงพร้อมความหล่อเหลาลงตัวยิ่งขึ้นครับ นี่เลยเบรก AMG Performance เป็นเบรก 6 pot ซึ่งเบรกพวกนี้เนี่ยจะติดอยู่ในตระกูล AMG 63 หลาย ๆ รุ่นจะติดตัวนี้มาให้ อันนี้เราเบิกไมค์มาติดตั้งให้กับรถของน้ากมลศูนย์ขาเบรกเนี่ยตรงรุ่นตรงสเปคเลยครับค่าเบรกเป็น AMG เป็น Original Part ทุกชิ้นในสนธิราคาประมาณ 200,000 กลางๆนะครับ ถ้าคุณจะถามพี่ดิมว่าต้องเปลี่ยนไหมครับ พี่ดิมบอกเลยว่าเปลี่ยนเถอะ ถ้าคุณเป็นคนต้องการ performance ในการเบรกตัวนี้ตอบโจทย์จบแน่นอนครับผมสำหรับเบรก AMG step แรกก็ประมาณนี้ครับ แต่แค่ล้อยางโช้คเบรกแค่นี้ก็ใช้งบประมาณประมาณ 600,000 บาทโดยประมาณแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงตอนนี้ให้ทีมงานบรรเลงแล้วก็ติดตั้งเดี๋ยวพี่ดิมจะพาไปทดสอบรถน้ำมนต์พร้อมกันครับเพราะว่าน้ำมนต์จะทิ้งรถไว้ให้พี่ดิมเนี่ยทำการติดตั้งทดสอบ1วันเต็มๆพรุ่งนี้น้ำมนต์จะมารับรถเดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้ากมลการยางกันนะครับโอเคไม่เสียเวลา ให้ทีมงานเราบรรเลงกันก่อนครับไปกันฮะ
Baby, I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution, hopeless solution. Hopeless solution. You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution.
สวัสดีครับน้ำมนต์
สวัสดีครับ
โอ้
วันนี้
โหทิ้งรถไว้กับผม2 วัน
โอ้วันนี้มารับลูกชาย เพิ่งมาร้านดีมครั้งแรกเนี่ยเห็นแต่ชื่อเห็นแต่ได้ยินแต่กิตติศัพท์
นั่นแหละ
นี่
โอ้ เป็นไง
เออ
น้าเห็นครั้งแรกเป็นไงชอบไหมฮะ
โอ้โหชอบเลยอ่ะเป็นรถในฝันเลยอ่ะแล้วจริงๆสีพอสนี่ดีมเคยเอาเข้ายัง
ไม่เคยเข้าไม่เคยเอาเข้ามาชุดแรกนะ
เหรอ ชุดแรกเลยเหรอ
ใช่สี blush black ชุดแรก
อ่า เขาเรียกสีอะไรนะ
สี blush black ครับล้อตัวนี้เป็นล้อฟอสสั่งตัดนะ
อ่า
แล้วก็ชื่อรุ่นว่า Raceforged
Red
BF01
Raceforged นะ
BF01
ไม่ใช่ TE 37นะ
ไม่ใช่ การยก
เออ
จริงๆนะไปทำ TE ใส่ก็ได้นะ
เฮ้ย
มันไม่ใช่ทรงใช่ไหม
เออมันไม่ใช่ทรง
feel เป็นยังไงนะ
ตัวนี้เป็นตัว KW ป่ะ
KWV 3
ตัวที่น้าอยากได้เลย
นะครับ ใช่
เดิมๆนะ standard นะว่ามันก็ยังโยนโยนนะ
character ของ KW เนี่ยนะดู มันจะแบบเห็นไหม
เออโหมัน
ผ่านรอยต่อเนี่ยดูดดึ๊บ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 
อ่าใช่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 มีความรู้สึกว่าแตกต่างกันเยอะมากอ่ะ
เพราะว่าน้าใช้มาสักระยะ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหม ในรถยุโรปจริงๆก็คือตัวเนี้ยจะเป็นตัวจบ เพราะว่าจริงๆแล้วในรถยุโรปนะมันจะมีโช้คอีกหลายๆแบรนด์แต่ส่วนมากก็จะเป็นระบบ
ครับ อ่า
mono เนี่ยพอมันอยู่ในยุโรปแบบบางทีเนี่ยถนนบ้านเรามันจะตึงตังนะ
ครับ
มันจะสะท้านกระเด้ง แต่พอ KW เนี่ยมันเป็นระบบ twin เพราะฉะนั้นคือแบบมันจะ soft มันจะนุ่ม จริงๆผมเกริ่นไว้นิดนึงว่ารถคันนี้ น้าซื้อมาใช้แบบ เหมือนรางวัลความสำเร็จของน้าเพราะปกติแล้วน้าเนี่ยโอ้โหเงินก็มี
ใช่ครับ
แต่จะซื้อรถเนี่ยไม่ซื้อเลย
ใช่ใช่ก็เป็นคนค่อนข้างที่จะเลือกนิดนึงครับแต่รู้สึกว่าดีมจะป้ายยามา อ่า
<laughs> ภาพลักษณ์มันดีรถมันสวย
อ่าครับ ครับทีแรกเจ๊ก็จะไปเอาตัวเล็กเฮ้ยเอาตัวเล็กจะไปเอาเลยถ้าเอาก็เอาตัวใหญ่ก็เลยเลือกตัวเป็นตัวนี้ก็เรียกสองสอง
นะฮะ C220D ดีเซล
อ๋อ อ่า
ไอ้รถคันนี้ก็จะเป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมัน มันได้ครบเลยนะ เป็นทรงคูเป้สไตล์สปอร์ตให้ความพรีเมียมและความหรูหรา ไม่ได้ดูแบบแก่จนเกินไป กึ่งกึ่งวัยรุ่นก็ได้
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นคือมันผมว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างจะ
อ่า
range วัยค่อนข้างจะใช้ได้เยอะ อย่างน้าขับก็ดูแบบภูมิฐานด้วยแอบวัยรุ่นเล็กๆด้วย
อ่า อ่า
ถูกไหมฮะ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นคือรถคันนี้ก็เลยขายดีนะ
จริงๆแล้ว body มันทั้งในกับ CLS เหมือนกันนะ CLS เหมือนกัน
แต่ CLS จะมี 2 รุ่น
อ่า
CLS 220D ก็คือจะเป็นรุ่นนี้ แล้วก็เป็นรุ่นที่ผมใช้ก็คือเป็น CLS 53 53 ก็จะเป็นเครื่อง
อ่า
V6 400 กว่าม้า
แรง แรงกว่า
ซึ่งคันนั้นก็จะเซตมาเป็นช่วงล่างถุงลม ซึ่งจะเป็นคนละ character คือ CLS ตัว 53 เนี่ย ช่วงล่างมันก็จะเป็นลักษณะถุงลมมันก็จะมีความนุ่มๆ แต่ว่าด้วย character ของถุงลมเนี่ยมันจะมีความเด้งๆ นิดๆ แต่ปกติแล้วเนี่ยคือถ้าเราใช้บนถนนที่ไม่ได้แย่มากเนี่ยมันก็จะค่อนข้างนุ่มสบาย แต่อย่างคันนี้ด้วยความที่เป็นโช้คสปริงมันจะมีความสะเทือนมากกว่า
อ่า
แต่ ข้อดีของรถคันนี้ก็คือมันมีโช้คดีๆ อย่าง KWV3 ให้เราเปลี่ยนนี่แหละพอเปลี่ยนโช้คชุดหนึ่งนะ
อ๋อ
ผมว่ารถคันนี้ขับดีกว่ารถผมอีก พอเราเซ็ตออกมาในค่าที่แบบลงตัวเนี่ย มันขับดี ขับช้าก็นุ่ม
ใช่
ขับเร็วก็นิ่งขึ้น ลดอาการโยนอาการส่าย
ถ้าจะไปเทียบกับกระบะที่น้าทำนะ
อ่าฮะ
ไม่แตกต่างกับคุณใส่หน้าควีนซีรีส์หลังเป็นมิกกี้แบ็กซับแทง
ไออันนี้ต้องทูนซีรีส์แล้วระดับคันนี้
อ่าตัวโอ้โหยีราฟแคะ
<laughs> อ๋อยีราฟแคะ
อ๋อยีราฟแคะ
อ๋อ
อ่า อารมณ์ประมาณนี้เลยครับก็จริงๆแล้วทางร้านเราก็ ทำพวกสายกระบะอยู่นะคือจริงๆแล้วอย่างที่ลูกค้าเลือกนะครับก็ถูกและดีไม่มีหรอกครับเรามีตั้งแต่ชุดเริ่มต้นขึ้นไปคือเราก็จะแนะนำลูกค้าว่าเฮ้ยพี่เอาเป็น
ครับ ใช่
step นี้ดีไหมครับผมอย่างที่มาเลือกที่
อ่า
มาดีมหรือมาเลสเปคนี่ครับจริงๆแล้วน้อง ทำพวกแนวนี้เยอะ
ใช่
ก็เลยมั่นใจ
โอ้ขอบคุณมากครับครับ
มั่นใจ อันนี้ผมแนะนำนะครับ
ครับ
สำหรับคนที่ไม่ชอบเปลี่ยนล้อหรือว่า standard โรงงานมาเป็นขอบ 20 อยู่แล้วนะครับ
โช้คก็เปลี่ยนได้
ชุดนี้จริงๆนะครับผมมั่นใจเลยว่าจบแน่นอนอันนี้เรานั่ง
อ่า อ่า
test กันอยู่นะครับ
อ่า
เป็นถนนปูนขรุขระขรุขระนะโคตรนิ่งโคตรเนียนเลยนุ่มจริงครับ
อ่า อ่า อืม
ชุดเดียวก็จบ
จบเลยนะแพงก็ต้องดีแต่ถ้าเซ็ตไม่ดีไปผิดร้านก็หายนะเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
ทำให้รถของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพการขับขี่ดีเท่ากับโช้คที่เขาให้มา เพราะฉะนั้นการ setting ก็สำคัญ
อ๋อ
เพราะต้นคลิปผมอธิบายไปแล้วนะ ผมเล่าเรื่องนะคร่าวๆไปแล้วว่า ผมเนี่ยรู้จักน้าตั้งแต่ผมเป็นเซลล์ไปขายของนะ
ใช่ เอ็งขับซีวิกเก่าๆโอ้
<laughs> ไม่เก่าสิซีวิกป้ายแดงแต่ว่าก็โหกัดฟันผ่อนเหมือนกัน
โอ้ เออโอ้ เออครับกับน้องดีมก็รู้จักกันมา10 กว่าปี
โอ้10 กว่าปีแล้วครับ
สมัยเป็นเซลล์สแตมฟอร์ด
ใช่
เดินใส่เสื้อทับในนะสวัสดีครับ
ใส่กางเกงสแล็กรองเท้าหนัง
เอ ออุดหนุนล้อผมสักชุดไหมครับ ก็
<laughs> ซึ่งสมัยนู้นล้อผมก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์นะเท่าไหร่แต่น้าก็น่ารักก็ช่วยผมซื้อ
ครับผม
เพราะว่าปกติแล้วบริษัทที่ผมทำเนี่ย ส่วนมากก็จะทำเป็นล้อรถเก๋ง
ใช่ครับ
ซึ่งน้าก็ช่วยผมซื้อนะ สมัยก่อนนะน่ารักนะน่ารักกับผมมาตลอด
ซื้อครับซื้อซื้อซื้อครับซื้อครับ
แล้ววันหนึ่งแบบผมได้มาทำร้าน ผมก็เห็นน้าแบบโหเติบโตในช่วงที่ผมเข้าไปขายของน้าช่วงนั้นน้าก็อยู่ในช่วงที่กำลังเติบโตเหมือนกันยังไม่ได้แบบโหเวอร์วังอลังการเท่านี้
ครับ จากจุดเริ่มต้นจากที่ดีมเป็นเซลล์
นะแล้วก็มาทำร้านเล็กๆ ในช่วงแรกๆผมก็ทำหมดจริงๆทำ
อ่า ช่วงแรก
city car ด้วย ไปทำกระบะอยู่ช่วงหนึ่งด้วย ก็เริ่มปรับเปลี่ยนแล้วก็หาในสิ่งที่ตัวเองถนัด เราหาจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบการทำรถในรูปแบบรถเก๋งเราก็พัฒนา
ๆอ่า สายเฮดสายเฮด
แล้วก็มาทำสายฮอนด้าก่อน
สายเฮด
แล้วก็เริ่มพัฒนาไปทำรถยุโรป
ยุโรป
จนทุกวันนี้ก็เป็นครบวงจรในแนวทางที่เป็นแบบรถใช้งานรถครอบครัวในสายกระบะ SUV ครับ จริงๆแล้ว ผมว่าผมไม่ต้องพูดเยอะอะทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วว่าน้ากมลเนี่ยทำรถกระบะ โดยเฉพาะ All New D-Max ทำมาผมว่าหลักหมื่นคันแล้ว
เยอะมาก
หลักหมื่นคันแล้วเพราะฉะนั้นคือเรื่องความชำนาญเรื่องความเก่งกาจในสายอาชีพที่แบบรถทำสายยีราฟซิ่งยีราฟแคะของน้าเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ
ถือว่าระดับประเทศอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นคือแบบกว่าจะมาถึงตรงนี้แล้วนะเนาะ
โอ้โห
เราอย่างน้าก็เริ่มมาตั้งแต่แบบร้านเล็กๆ
ใช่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 
ผมเชื่อได้ว่าหนึ่งอย่างที่ทำให้น้าและผมมาถึงทุกวันนี้คือความซื่อสัตย์ในอาชีพครับนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับอันนี้
เราซื่อสัตย์
ครับผม
แล้วก็จริงใจกับลูกค้า
ครับผมอันนี้
ดีบอกดี
อ่ะ
ไม่ดีบอกไม่ดี
ใช่ครับคนเราต้องมีการพัฒนา
ใช่ อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง เพราะว่าโดยเฉพาะในสายอาชีพแบบเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่คิดว่าตัวเองเก่งเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราหยุดการพัฒนา
ครับ
เพราะรถนะทุกวันนี้คือรถมันมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเราเองทีมช่างเองเราต้องมีการพัฒนาอยู่เสมอ
ก็อันนี้เป็นข้อคิดดีๆจาก
ครับ
น้องดีมนะครับ
ครับ
ก็อยากฝากบอกวัยรุ่นด้วยนะครับจุดหนึ่งคือวันหนึ่งเราเป็นเด็กมาเราอาจจะชอบแต่งรถนะฮะ
ครับ
แต่งไปแต่งมาเปิดร้านเองเลยอ่า
<laughs>
มันต้องไปงั้น
ใช่ สมัยก่อนเราไม่มีทุนเราก็ทำไปเรื่อยๆ
ก็ฝากด้วยนะฮะ
พอมีทุนมาเราก็ เพิ่ม
อ่ะใช่ครับ
อย่าเพิ่งรีบใช้เอางี้หนึ่งอย่างน้าเนี่ยกว่าน้าจะซื้อ
อ่ะเงิน
CLS เนี่ยน้าเนี่ยเก็บตังค์มีตังค์มีของเนี่ยโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่น้าจะซื้อคันนี้จริงๆอ่ะซื้อตั้งแต่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
4-5 ปีที่แล้วน้าก็ซื้อได้
ซื้อได้ครับแต่ว่าก็เลือกที่จะเอาเงินตัวนั้นไปลงทุนครับ
ใช่
เงินต่อยอดครับแต่ถ้าเราเหลือเมื่อไหร่ปุ๊บ
ใช่ ใช่แล้วก็กลับมาซื้อ
เราพอที่จะมีกำลังซื้อ ค่อยซื้อครับ
ใช่ซื้อแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชิวๆไม่ลำบากเนี่ยผมว่าโหน้ำมนต์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆแล้วก็จริงๆแล้วน้ำมนต์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผม
อ่า ครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่น้า เป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างให้ผมก็คือน้าเป็นคนที่มีวินัยแล้วก็น้าเป็นคนที่โหด้วยวัยของน้า
ครับ
น้ายังมี passion มีพลังในการทำงานยังมีความกระหายที่จะ
ไปเรื่อยอะไปเรื่อยอ่ะไปเรื่อยอ่ะไปเรื่อยอ่ะ
จริงๆในวัยน้าปกติผมเห็นหลายๆคนนี้ก็แบบ
ผมไม่ไหวแล้ว
เปื่อยแล้วนะปล่อยแต่น้ายังมีความหัวใจยังวัยรุ่นอยู่อ่ะ
ครับผมจริงๆแล้วครับโซเชียลมีเดียนะครับทุกช่องทาง ก็คือขยันลง
ครับ
นะฮะคือการทำงานเราก็อยากจะโชว์ใน step ผลงานให้เราทำดีไม่ดีคือให้ลูกค้าคอมเมนต์มานะฮะเราโตตรงนี้ครับหลายๆท่านอาจจะไม่เล่นโซเชียลเลย
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยทำไมเงียบจังทำไมร้านนู้นขายดีจังคือจริงๆแล้วเราก็ต้องใช้ถูกทางนะครับโซเชียลนะ
ครับ
ครับผมก็นี่เลยครับอยากฝากด้วยนะครับ
โอเคครับผมยังไงใคร หาร้านแต่งรถกระบะ PPV ครบวงจรอยู่โซนแบบสายคลองหรือทั่วประเทศไทยจริงๆน้ำมนต์ก็มีมาใช้บริการทั่วประเทศอยู่แล้ว
อ่า
ก็แวะไปหาน้ำมนต์ได้แต่ใครอยากจะแต่งรถสไตล์รถเก๋งรถยุโรปรถครอบครัวก็แวะมาที่เรสเปคได้
อ่าครับผม เฮ้ยเฮ้ยน้ายังมาเลยอ่ะต้องมาดิวะเออ
<laughs> ใช่ครับโอ้โห น้าน่ารักมากๆครับผม
จบจริงจบจริงครับจบจริงครับก็ฝากด้วยครับไม่ว่าจะเป็นแนวเก๋งแนวยุโรปนะฮะ
ครับ
ตอนนี้จะไปซูเปอร์คาร์แล้วอ่ะเออ
<laughs> ผมก็
ครับผม
เว่นเวอร์ไปเรื่อยครับนะเพราะจริงๆคนชอบรถผมรักรถจริงๆแล้วถามว่าบางคนโหพี่ดิมทำร้านมา
ครับผม
7-8 ปีมีคนถามผมนะว่าโหทำไม รวยขนาดบางทีอ่ะเรา ผมอ่ะบางทีผมไม่ได้มีเท่าน้าด้วยซ้ำแต่ผมอ่ะผมชอบรถคือเราก็มี
อ่า อ่า
เขาเรียกว่ามีเป้าหมายอย่างหนึ่งในชีวิตว่าเราอยากจะได้ซุปเปอร์คาร์
อ่า อ่า
มาไว้ใช้
อ่า
เพื่อเป็นกำลังใจขวัญกำลังใจในการทำงานของเราเหมือนน้ารู้สึกว่าน้าไม่ได้อยากมีซุปเปอร์คาร์น้าชอบใช้รถทั่วไปแต่ว่า
อ่ะครับอ่าอ่า อ่า
น้าอยากจะมีเงินในบัญชีเยอะๆมีบ้านอยู่แล้วก็ดูแลครอบครัวดูแล
อ่า
ลูกเมียได้ก็จบแล้วเพราะฉะนั้นคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยโหมีตังค์เท่าไหร่ถึงซื้อมันผมว่าความฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่า อ่า ครับผม
ที่สำคัญนะ
ครับ
เราใช้อะไรต้องไม่เดือดร้อนใคร
อ่ะถูกต้องครับ
ต้องไม่เบียดเบียนใคร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นี่คือพอยต์สำคัญเลย
ครับผม
นะครับยังไงโหคลิปนี้นี่แบบ
เอ้ยโอ้โห
ผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนได้กำลังใจในการทำงานอีกเยอะเลยครับ
เอาเป็นว่านี่ EP 1นะ
ครับ
เดี๋ยว EP 2นะครับฝากติดตามด้วยนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
เดี๋ยว
EP 2เดี๋ยวนะจะเอา R35 มาให้ดิมเซ็ต
โอ้
เอ้ย
นี่เดี๋ยวออก R35 อีกแล้วครับโอ้ได้เลยครับนะเดี๋ยวรอเลยครับ
จริงๆนะน้ามั่นใจในตัวดีมนะครับน้าถึงเลือกมาให้ดีมเซตให้
ครับ ครับ
ล้อยางโช้คนะครับ
ครับ
สายยุโรปนะฮะสาย เบนซ์ BM นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับใครที่จะทำนะครับผมมั่นใจนะให้คะแนนเต็ม10ครับก็ฝากวัยรุ่นด้วยนะครับติดตามแล้วก็ที่นี่แน่นอนน้ามั่นใจ
ขอบคุณครับ
100% ครับ
โอเคสุดท้ายเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับฝากไปกดติดตามน้ำมนต์ด้วยสำหรับ FC พี่ดิมครับกมลการยางครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ฝากน้ำมนต์ฝาก FC น้ำมนต์ครับมากดติดตามพี่ดิมด้วยนะครับ
อ่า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 โอเค
โอเคนะครับ
อ่า
คลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า
ครับ
รอ R35 ของน้ำมนต์มาทำแล้วกัน
โอเคครับ
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ